สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel EGA Zone Official นะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามา Review เว็บแคมราคาประหยัดนะครับของ EGA ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะฮะรุ่น EGA Type W1 นะครับ เรามาดูกันที่ตัว packaging ของ EGA Type W1 กันบ้างนะครับ นี่นะครับก็เป็นกล่องกระดาษทั่วไปฮะถ้าใครนึกขนาดไม่ได้ก็เทียบจากมือผมนะฮะประมาณนี้ มาดูที่สเปคของมันกันบ้างนะครับ Image Sensor นะครับเป็นแบบ1ต่อ 4 นิ้วนะครับ CMOS Sensor นะครับความละเอียดสูงสุดนะครับ Full HD 1080p นะครับ frame rate สูงสุดที่ทำได้ก็คือ 30 frame rate View Angle นะครับหรือมุมภาพความกว้างของมุมภาพที่รับได้ก็คือ 70 องศานะครับตัวเลนส์กล้องนะครับมีค่า f 2.0 นะครับเป็นแบบ Auto Focus นะครับแล้วก็ในกล้องก็ยังมีไมค์นะฮะมีเป็นไมค์แบบ Omnidirectional นะครับรับเสียงรอบทิศทาง มีไมค์อยู่ที่กล้องประมาณ 2 ตัว ก็มาดูข้างในกันบ้างนะครับในกล่องก็เป็นอย่างนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับมีแค่ตัวกล้องกับสายนะครับสายก็เป็นแบบ built-in มาเลยฮะไม่สามารถถอดได้ ตัววัสดุนะครับตรงรอบ body กล้องเป็นแบบพลาสติกด้านนะฮะจับแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือ ส่วนข้างหน้าก็เป็นแบบพลาสติกมันเงาฮะแล้วก็พร้อมกับฝาปิดเลนส์กล้องเพื่อความส่วนตัวนะครับหลายคนใช้อาจจะกังวลเรื่องความส่วนตัวว่ามันจะแอบบันทึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็สามารถปิดได้ ก็จะมี โลโก้ EGA นะครับ 1080p AF Auto Focus ตัวกล้องสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วก็สามารถปรับเงยได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาดูที่หนีบนะครับที่หนีบเป็นวัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับ จะนุ่มๆหน่อยนะครับ เวลาคุณยึดกับโน้ตบุ๊กของคุณแล็ปท็อปของคุณมันก็จะไม่เป็นรอยที่ตรงจอของคุณนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัสดุบุนุ่ม แล้วก็ยังมีรูนะครับไว้ให้ยึดกับขาตั้งกล้องอีกด้วย แล้วก็มาดูที่สายนะครับ เป็นสาย USB-A แบบมาตรฐานนะครับทั่วไปเลย ความยาวของสายนะครับมีความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ สามารถแบบค่อนข้างจะสะดวกต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันมีความยาวที่เยอะ แล้วก็กล้อง EGA ตัวนี้นะครับรองรับในหลายแพลตฟอร์มหลาย OS มากๆนะครับ แล้วก็มาถึงวิธีการติดตั้งกับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC หรือแล็ปท็อปของคุณนะฮะ ก็คือใช้ง่ายมากครับ เป็น plug and play ฮะ ก็แค่เสียบปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปโหลด driver หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมให้ยุ่งยากนะครับ เสียบปุ๊บก็ใช้งานได้ทันที หลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าแล้วพอเวลาใช้งานจริงล่ะ เวลาเอาไปใช้ stream เกม หรือว่าใช้ conference ประชุมออนไลน์อะไรต่างๆ ตัวภาพตัวเนื้อวิดีโอ ตัวคุณภาพไมค์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวทางเราจะไปทดสอบให้ดูนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นคุณภาพที่แท้จริงของกล้องตัวนี้นะครับว่า เวลาใช้งานจริงแล้วมัน work ขนาดไหน คุณภาพที่ได้ประมาณไหน มัน เหมาะสมมันโอเคกับคุณไหม นะครับ ไปชมได้เลยฮะ ฮัลโหล1 2 3นี่ระยะ 1แขน ระยะ1แขนนะครับ1 2 3 1 2 3อันนี้ไกลขึ้นนะครับประมาณแขนหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งโหล1 2 3 1 2 3ผมจะลองข้างๆ ฮัลโหล1 2 3โหล1 2 3ลองข้างหลังฮัลโหล1 2 3นี่นะครับการ test เสียงนะฮะแต่ส่วนใหญ่ คนทั่วไปก็นั่งประมาณนี้ฮะประมาณ1ฟุตประมาณแขนหนึ่งประมาณนี้เสียงที่ได้ก็ประมาณนี้ นะครับผมจะลองอัดนะครับเป็นคลิปจากโปรแกรม OBS นะครับเวลาใช้ live stream นะครับภาพที่ได้ประมาณนี้ คือภาพที่ได้นี่ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยนะฮะไฟที่คุณใช้หรือว่าสภาพแสง บริเวณที่คุณใช้ด้วย ถ้ายิ่งแสงไฟที่มันสว่างเพียงพอนะครับมันก็จะได้ คุณภาพวิดีโอที่มันมากขึ้นผมจะลองย่อภาพนะครับให้เหมือนกับไซส์เวลาเรา stream เกมนะฮะ เวลา stream เราก็จะเลือกขนาดเฟรมประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่มาก background ก็จะเป็นเกมที่เราเล่นนะครับก็จะเห็นว่ายิ่งย่อเล็กลงนะครับมันก็จะมีความคมชัดที่มากขึ้นเรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ
สำหรับ EGA Type W1 นะครับเว็บแคมราคาย่อมเยานะครับคุณภาพถือว่าเหมาะสมกับราคาที่จ่ายไปนะครับผมว่าเหมาะกับคนที่งบน้อยนะครับหรือว่าเป็นเด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับคนที่มีbudget ไม่สูงมาก ถือว่าเป็น choice ที่ดีครับสำหรับในการเลือกซื้อมาใช้งาน คุณภาพโอเค ไมค์รับเสียงชัดนะครับวิธีการติดตั้งก็ง่าย ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านคอมพิวเตอร์ร้าน IT ชั้นนำทั่วไปฮะหรือใครไม่สะดวกไปซื้อตามร้านนะครับ ก็สามารถซื้อออนไลน์นะครับได้ที่ลิงก์ที่ช่อง description ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สะดวกส่งถึงบ้านนะฮะสุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอฝากช่องทางการติดตามของ EGA Zone ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ YouTube Channel นี้นะครับฝากไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Channel เรานะครับ รวมถึงช่องทางอื่นนะฮะทาง TikTok เราก็ขอฝากทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ